เอากะเพราหมูกรอบครับ
อ้าวไอ้นมใส่แมสด้วยเข้ามาที่ร้านนี้ต้องใส่แมสด้วยแล้วก็ล้างแอลกอฮอล์ด้วย เอามา
ในการเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอวัดเพลงนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการตามมาตรการ ที่กระทรวงสาธารณสุข และท่านทางจังหวัดราชบุรีกำหนดนะครับในการตรวจวัดอุณหภูมิ ทุกคนนะครับมีการหยอดเจลแอลกอฮอล์ ครับแล้วก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัย 100% นะครับ
คือทางองค์การบริหารส่วนตำบลจอมประทัดที่จะป้องกัน และให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนโดยการ สวมแมสล้างมือด้วยเจลนะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้ ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ เพราะว่าเชื้อโควิด -19 นี่จะติดง่าย
ครับในส่วนของตำบลจอมประทัด ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในฐานะผู้นำของตำบล ก็ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้กับพี่น้องประชาชน ได้รับทราบเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยทุกคนทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน เมื่อออกไปแล้วก็ให้ทุกคนเว้นระยะห่าง และกลับมาก็ให้ชำระร่างกายให้เรียบร้อย ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
เรื่องการป้องกันโควิด -19 นะครับในสถานบริการสาธารณสุขของรพ.สต.จอมประทัดนะครับก็ คนไข้ที่มารับบริการนะครับก็จะได้ผ่านจุดคัดกรองก็คือ1ก็คือวัดอุณหภูมินะครับช่วงวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีในเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็การให้บริการคนไข้เราจะ ทำการคัดกรองณจุดตรงนี้นะครับเราจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้คนไข้เข้าไป ในห้องด้านในนะครับเป็นการป้องกัน การที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลังจากที่ให้บริการแล้วเนี่ยก็จะมีการแนะนำความรู้ในเรื่องของการ ดูแลตนเองนะครับในช่วงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโควิด -19 นะครับ
สถานการณ์โควิดคือได้ให้พวกอสม คณะกรรมการหมู่บ้านได้ลงพื้นที่ ให้ความรู้กับประชาชน และมีการนำแมสนำ เจลแอลกอฮอล์ไปแจกให้กับประชาชน และให้คณะกรรมการทุกคนดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดี
การรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มหรือมีงานเนี่ยเราจะวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานทุกคนแหละ
ในส่วนครอบครัวของผมก็ได้บอกคนในครอบครัวให้ อย่าประมาทตามคำแนะนำของหมอ ของแพทย์ที่เราได้รับข่าวกัน ออกจากบ้านก็ใส่แมสตลอดเวลา
ได้มีการประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิด 2019 เป็นประจำ ทางสกระจายข่าวมั่งแล้วก็บอกชาวบ้าน แล้วก็มีการแจกแมสแจกเจลให้กับชาวบ้าน เวลามาตลาดนัดก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ ให้ใส่หน้ากากอนามัย ทุกท่าน
สำหรับการป้องกันโควิด -19 นะคะ การออกจากบ้านนะคะ เราก็ต้องใส่แมสตลอดเวลา หลีกเลี่ยง การเข้าที่ชุมชนนะคะ เว้นระยะห่าง
อสม.ของเราก็มีหน้าที่ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว ว่าต้องดูแลตัวเองยังไง
มาร่วมกันใส่แมส จะออกไปไหนก็ ล้างมือ อย่าไปในที่ชุมชนแออัด
มี เจล พกไปไว้ข้างนอกตลอดเวลาที่เราออกข้างนอก